รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลอง ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ผู้เล่นกีตาร์ไม่เป็น โอเคครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้นะอยู่กับผมจารย์เจม Maser Gamer ครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Idol Fight กันนะฮะคือไอ้ที่ถือกีตาร์นี่ไม่ใช่อะไรนะเพราะแบบพอดีแบบหยิบของไอ้เบิ้มมาแล้วก็เอามาเล่นเลยนะฮะก็คือเอามาเป็นประกอบฉากแล้วกันเดี๋ยวมือไม่รู้ว่าจะจับอะไรนะครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตไอดอลไฟท์กันนิดหนึ่งนะครับว่าอาการมันเป็นยังไงเราจะได้ต่อยไหมเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์โควิดมันกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ผมก็บอกเลยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยแผนของเราคือเราจะเหมือนถ่ายวิดีโอ present เขาเรียกว่าวิดีโอเปิดตัวอะไรเงี้ยวิดีโอแบบพูดคุยนั่งพูดคุยกันแล้วก็มาถ่ายรูปอัปเดตปัจจุบันว่าแบบแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะเห็นเขาบอกว่าจะถ่ายช่วงเดือนมกราซึ่งตอนนี้ก็วันที่เท่าไหร่ละ13 มกราแล้วครับผมซึ่ง 13 มกราเนี่ยยังไม่มีการติดต่อมาเพื่อถ่ายคลิปอะไรเลยผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบจะได้ต่อยหรือเปล่าเนี่ยคือจริงๆเราจะได้ต่อยวันที่ประมาณปลายเดือนกุมภานะฮะประมาณปลายเดือนกุมภาอาจจะเป็น24ประมาณ22ถึง24ประมาณนี้นะครับแต่ว่าสุดท้ายเราก็ถูกเลื่อนออกไปนะฮะเห็นว่าถูกเลื่อนไปน่าจะประมาณพฤษภาคมครับผม ถูกเลื่อนไปพฤษภาคมคือมันค่อนข้างนานมากๆนะมันนานมากๆเลยซึ่งผมเนี่ยก็ออกกำลังกายนะผมออกกำลังกายตั้งแต่ช่วงเดือน10ตุลาป่ะตุลาพฤศจิกาธันวาป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือ2เดือนก่อนที่จะ2เดือนก่อนที่จะปีใหม่คือผมก็ออกกำลังกายหนักมากนะคือผมลดน้ำหนักมาเกินนะจริงๆเนี่ยผมต้องน้ำหนัก79 79.2 ประมาณนี้นะฮะ 79.2 แล้วแบบว่าประมาณ 79.2 แหละเพราะว่ารุ่นผมที่ต่อยกับเอฟอ่ะเขากำหนดน้ำหนักไว้แต่ว่าผมเนี่ยลดลงมาเหลือ 77.8 ซึ่งมันค่อนข้างต่ำกว่าเกณฑ์นะฮะคราวนี้เนี่ยผมก็เลยแบบพยายามกินให้เยอะๆเข้าไว้นะฮะตอนนี้ก็น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 78 ต้นๆประมาณนี้นะฮะแล้วทีนี้เนี่ยโควิดอีก ไม่ได้ซ้อมมวยเลยครับช่วงนี้ ไม่ได้ซ้อมมวยเลยตอนนี้อยากซ้อมมากแต่ว่า ก็พยายามที่จะเข้าฟิตเนสพยายามเข้าฟิตเนสออกกำลังกายเรื่อยๆนะฮะซึ่งจะสังเกตได้ว่าเนี่ยดูที่จมูกผมเห็นไหมนี่ก็จะมีรอยเนี่ยเห็นไหมตรงใต้ตาตรงนี้ด้วยตรงจมูกตรงนี้ก็มีรอย เพราะว่าผมแบบไปซ้อมกีฬามาไงผมไปซ้อมกีฬามาแล้วก็โดนต่อยมา หน้ามันก็จะแบบมีร่องรอยของบาดแผลลูกผู้ชายนะครับผมซึ่งการออกกำลังกายการชกมวยอะไรพวกนี้เนี่ยจริงๆเราต้องมีอุปกรณ์ในการ safety นะฮะคือฟันยางนะฮะฟันยางคือจริงๆเราต้องใส่แต่ว่าไอ้ที่ผมไปเป็นรอยมาเนี่ยโดนแล้วแบบมีแผลขึ้นที่หน้าเนี่ยก็คือแบบผมไม่ได้ใส่ heat guard ไม่ได้แบบป้องกันอะไรเลยนะฮะก็เลยแบบได้แผลมาทีนี้เนี่ยผมเลยต้องไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งนะฮะที่เรียกว่าฟันยางนั่นเองซึ่งฟันยางเนี่ยจริงๆเราสามารถไปทำที่กกทก็ได้นะเห็นเขาบอกว่าไปทำที่กกทมันจะง่ายก็คือเขาเรียกว่าอะไรวะอะไรกระทรวง อะไรเกี่ยวกับกีฬานี่แหละครับผมแต่ว่าเขาบอกมาว่ามันทำง่ายก็จริงแต่ว่ามันจะรอนานนะฮะที่กกทเนี่ยเพราะว่ามันจะมีคิวค่อนข้างยาวฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะไปทำที่คลินิกนะฮะไปทำมาไว้แล้วรอประมาณ3วันก็ได้แล้วนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเอาฟันยางกันนะครับผมจริงๆกีฬาที่ใส่ฟันยางไม่จำเป็นต้องเป็นกีฬาชกมวยนะกีฬาบาสเกตบอลก็ใส่ได้เหมือนกันนะฮะอย่างพวก NBA เห็นไหมอย่างไอ้สตีเฟนเคอร์รี่ที่มันชอบเอาฟันยางขึ้นมากัดเล่นอ่ะ จริงๆกีฬาอื่นก็สามารถใส่ฟันยางได้ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกนักกีฬายกน้ำหนักเขาก็ใส่กันนะฮะเวลาแบบที่เขายกหนักๆแล้วมันแบบอาจจะมีการกัดฟันอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องแบบใส่ฟันยางเพื่อป้องกันฟันตัวเองนิดนึงนะครับก็มีกีฬามวยกีฬาบาสเกตบอลกีฬายกน้ำหนักหรือว่าอะไรพวกนี้คือมันเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจำเป็นนะฮะในการที่เราจะ safety ตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นภาพบรรยากาศให้ดูนะครับว่าช่วงที่เราไปทำมาก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณ 2-3 วันก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีให้เราทำอะไรบ้างนะฮะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเอาฟันยางกันนะครับผมไป
ไม่เคยเนาะเดี๋ยวหมอจะพิมพ์ปากนะคะ
ครับ
ระหว่างที่พิมพ์ปากเนี่ยมันจะมีพวกวัสดุไหลเข้าไปในคอได้ให้เราหายใจทางจมูกนะคะอย่ากลืนนะ
น่ากลัวจัง
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะค่อยๆแข็งค่ะ
ครับ
ถ้าเราหายใจทางปากหรือเรากลืนจะยิ่งทำให้สำลักได้นะคะ
หายใจทางจมูกเลยนะ
ใช่ค่ะ
เสียวจัง
<laughs> ไม่ขนาดนั้น <laughs> เคยขูดหินปูนปะ
เคยครับแต่นานแล้ว
หินปูนอะเสียวกว่าเยอะ <laughs> อันนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะแค่รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในคอ
โอ้ พิมพ์ฟันเนี่ยคล้ายๆตอนที่เขาทำ
รีเทนเนอร์
ดัดฟันรีเทนเนอร์ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อ
เหมือนทำรีเทนเนอร์เลยค่ะ
อันนั้นเคย อยู่
กระดกลิ้นขึ้นมาหน่อยค่ะโอเค โอเค เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวพ่นน้ำได้เลยนะ อันนี้ทำเฉพาะด้านบนเนาะเพราะว่าถ้าเป็นรีเทนเนอร์ทำบนล่างค่ะ
อ๋อ อ๋ออันนี้
ไอ้สบฟันนี่แค่ป้องกันแค่เวลาเราต่อยมวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องกัดเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้ฟันมันสึกค่ะทำแค่ข้างบนอย่างเดียวก็พอ
ครับ อ๋อ ครับ
โอเคบ้วนน้ำได้เลยนะคะ
โอเคครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึงที่ทันตกรรมกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเอาละคือจริงๆอ่ะเราแค่มาเอาเฉย นี่ครับ ตอนนี้เราได้มาเป็นฟันยางของเราละที่เขาให้มาก็เอาไว้ใส่ตอนที่เราต่อยมวยนั่นเองนะครับผม คือตอนแรกผมนึกว่าแบบมันจะมีแบบสีหลายๆสีให้เราเลือกอ่ะเดี๋ยวผมมาลองใส่เลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไม่เคยใส่ฟันยางมาก่อนในชีวิตเลยว่ะ เป็นไง เป็นไงเท่ปะ
ตลก
ตลกเหรอวะ
ตลก
แต่จริงๆอ่ะแบบ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าแบบมันเข้ากับฟันเราเลยนะ มันเข้ากับฟันเราเลยเวลาเราแบบ โอ๊ยเจ็บ ไม่รู้มันจะช่วย save ได้เยอะไหมแต่คิดว่าผมว่าก็ เป็นอีกอะไรที่ดีอ่ะเวลาที่เราต่อยมวยเรามีอุปกรณ์ safety นะฮะแล้วเขาก็ให้นี่มาด้วยครับผมให้มันเป็นเหมือนกับ เป็นกล่องใส่อ่ะฟันปลอมของเรา ฟันยางอ่ะแหละ เนี่ยฮะ
เวลาใส่หายใจมันออกไหม
หายใจออกนะ
อ๋อ
ก็รู้สึกว่ามันทำมาแบบเหมาะ มันทำมาพอดีกับฟันเราอ่ะคือมันไม่เหมือนกับที่คนอื่นเขาซื้อมาแล้วแบบทำเอาเองอ่ะที่เอาไปต้มในน้ำร้อนแล้วก็เอามากัดเองคืออันนั้นอ่ะมันจะเต็มปากแล้วหายใจยากนะแต่อันนี้รู้สึกว่ามันโอเคนะมันหายใจง่ายกว่าเยอะเลย โอเค มาได้มาแล้วครับผมฟันยาง ไป เห็นไอ้สตีเฟนเคอร์รี่มันชอบแบบกัดฟันยางตัวเองเล่นเงี้ย เวลาที่มันเล่นบาสใช่ไหมมันชอบเอาฟันยางตัวเองมากัดเล่น เฮ้ย ไปกลับบ้านดีกว่าไร้สาระเกินไปว่ะ มาผมหลังจากที่เราไปทำฟันยางมาแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเอามาลองใช้จริงๆเอามาลงสนามจริงคู่ชกของเราก็คือน้องตั้น ที่เราชกกับเขาครั้งก่อน นะครับตั้นพร้อมยัง
พร้อมนะครับ
ผมก็พร้อมแล้วมา
เป็นนักกีฬานะครับห้ามต่อยตามแผ่นนะ
ครับ
ครับผม พร้อม เอาบอลจับมือ ชก
โอ้ย
อย่าลืมสอนว่าไงการว่าไงการว่าไงไม่ก้มหน้าไม่ก้มหน้า การไว้ดีๆ โอ้ย ตัดไม้ฟันอ่ะ ยาปาก ดีมองด้วยมองด้วย เน็บหลับตามองมองด้วย
มาครับ มาเย็บสองมา ตรงมาหนึ่งสองบล็อก บล็อก
ตามดิด้าน
ทีหนึ่ง หลับตาพี่
ตามดิตามดิ
ปังปังปังเฮ้ย
ตามด้วย ไม่ถอยเยอะไม่ถอยเยอะจานไม่ถอยเยอะจาน
ปึ๊บ
ดันออกไปดันออกไปต้องจานไม่ถอยเยอะไม่ถอยเยอะ
สอง
โอ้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 เฮ้ย
ดีดีมองด้วยดิไม่ก้มดิมองดิ
มาหนึ่งสองอัพตรงตรง
การยังไงการยังไง
อักลำตัว เฮ้
ไป ดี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  วัดระยะวัดระยะยับวัดระยะไว้ดี
มาสองตรงตรง
เข้ามุม
ตรง
เข้ามุม
ตรงเอาสองโบขวาโบขวาโบขวา
เราเป็นต่ออยู่เราได้เปรียบเขาแล้ว
โบที โบทีเอ้า ทีเยี่ยม
เราอย่าถอยเยอะที่เราอย่าถอยเยอะเราออกอาวุธ
ทีมา ทีมาทีมาทีไปที
เราอย่าถอยเยอะเห็นดูเขาเหนื่อยแล้วเห็นไหม
ทีไป
ดูเขาเหนื่อยแล้วเห็นไหมเห็นไหม
โอเควาง
แต่เราหอบจะตายแล้ว
ไป
เขาเหนื่อยเขาเหนื่อยแต่เราจะตายโอเคต่อไป นี่ปัญหาของอาจารย์คืออะไรรู้ไหมอาจารย์ชอบก้มหน้าอย่างนี้ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ต่อยก้มหน้าอย่างนี้
อืม
แล้วก้มจะมองเห็นไหมล่ะอาจารย์
จำเมืองคุณตีบอกพี่คิดอะไรไม่ออกให้ยับ
โอเค
ยับหมัดซ้ายนี่ยับไว้วัดระยะ เราวัดระยะไว้แล้วทิ้งขวา
ตรง
เราดูเราอย่าก้มอย่างนี้ดิก้มอย่างนี้ไม่เห็นดิ ถูกไหม
ตรงไป
ได้
ปิดไว้ปิดลบถอยอย่าถอยเยอะอย่าถอยเยอะ
แล้วต่อย
เราไม่ต้องกระโดดเยอะ เหนื่อยเหนื่อยไหมไม่ต้องกระโดดเยอะ
สอง
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
ตรง ขวา
โอเค
โอ้
เดี๋ยวนะ
ไม่ขวาไม่
เอาก่อนเหลือตั้ง 1 นาที
โอ้ เอา
จบ
โอ้เยี่ยมอ่ะ ยับสอง
เฮ้ย
เอสตรงอ่ะ
ไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ตกใจหมุนออกหมุนออก
ตรง
อย่าติดมุมหมุนออก
ขวา
พลิกออกมาพลิกออกมา
แอะเยี่
มาแล้ว
ไป
มือขวามือขวายังไงมือขวายังไงมือขวายังไงไม่ตกใจไม่ตกใจ
มาเยี่
ต่อยท้อง
ยับอ่ะ
ดี ไม่ตกใจไม่ตกใจดีอะไรไป อย่ากระโดดเยอะอย่ากระโดดเยอะยังไง
โอ้ย
ไปเดินเดินก็ได้ไปเดินก็ได้
โอ้เยี่แทงอ่ะ
ติดมุมแล้วเอาปังปัง
ไม่ล็อกไม่ล็อกเฮ้ยเฮ้ยหลบมาเฮ้ยเฮ้ย
ตรงอ่ะตรงตรง
ของมาว่ะของมาว่ะ เร็ว
ขวาโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนลูกนี้โดนว่ะ ตั้งเข้าตั้งเดินตั้งเดิน
ตรงมาเยี่ขวาไป มือเท้าด้วย เยี่
ไม่ถอยเยอะไม่ถอยเยอะดันออกดันเข้าออกดันเข้าออก
ขวา
ไม่เอาไว้การไว้การไว้ดี
ทีบยาว
ดูการไว้แล้วดันเข้าออกนี่แล้วนะ ไม่ถอยเยอะไม่ถอยเยอะ
ตัดลำตัว
70 วิ
ต่อย เอาอังเลย
กัดไว้กัดไว้กัดไว้
ฮุกไป
เอาไป
กัด
ดันเขาออกดันเขาออกดันเขาออกได้ดันเขาออกได้ ชก ก้มไม่ก้มไม่ก้มจานไม่ก้มไม่หลับตา มั่นใจมั่นใจออกแม่นๆออกแม่นๆ
อังเลย
35 วิ เย้นั่นแหละแม่นๆดีดูจังหวะเขาดีๆไม่ออกความเพื่อนดิไม่ออกความเพื่อนดิเหนื่อยดิ มั่นใจแล้วออกมั่นใจแล้วออก ไม่ต่อยขานะไม่ต่อยขานะ
เอาอังเลย
ดันเขาออกดันเขาออกดันเขาออก เย้นั่นแหละ เอามุม
ไอ้ยาเดี๋ยวไปถัด
กัดฟันไว้
แต่ปัญญาว่าหายใจยากจริง
ไปเอามุม เป็นไงบ้างครับความรู้สึกใส่ฟันยางแล้วต่อยมวยครั้งแรกในชีวิต
ยกมือขึ้นพี่
จะอ้วกไหมครับ
อึดอัดในปากอ่ะ
รู้สึกจะอ้วกไหมครับ
ตอนผมใส่ซอสแรกๆผมโคตรชอบ เพราะเห็นเขาใส่แล้วดูเท่
พอใส่แล้วเป็นไง
เหนื่อย
หายใจยากมากครับผมบอกเลย เราลองบรรยายความรู้สึกให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่าเป็นไงบ้าง
คือก่อนหน้าเนี่ย ที่ซ้อมแบบไม่มีฟันยางนะ ผมรู้สึกว่าแบบมันหายใจทางปากมันหายใจง่ายอะ พอเราใส่ปุ๊บแม่ง
เหมือนมีอะไรติดอยู่เลยนะ
มันไม่ได้ติดอยู่ในปาก ฟันก็ต้องกัดเอาไว้ ประมาณนั้นอ่ะ
เวลากัดฟันแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็อึดอัดในปากอ่ะ ยังเหนื่อยจริง
ชก ขยับเท่าที่จำเป็นอย่าขยับเยอะขยับเท่าที่จำเป็น การอยู่ยังไงการอย่าลืมอย่าลืม การไม่ตกใจไม่ตกใจไม่ก้มหน้าดูด้วยดูด้วยบล็อกแล้วดูด้วย บล็อกแล้วดูด้วย นี่นั่นแหละกอดไว้เข้าใกล้กอดดีนั่นแหละ แยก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  จบ กอดได้เราสามารถกอดได้ แยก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  แยกเว้ย
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ย ดูดีๆวัดระยะดีๆดูดีๆ
ปังปังเลย
ด้านเดินด้านเดิน
ทุกทำตัวไป
เลยพี่เลยด้านพี่เลยพี่เลย
ปังเลย ทุกทำตัวไป
แยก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 ยก
ทุกทำตัวไปปังปังปังเลย ปังเลย
ไม่โก้ไม่โก้จานอย่าลืมจาน ฟังไหม
ต่อยไป ต่อยไป
แยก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  ยก โอ้จุก60 วิแล้ว60 วิแล้ว
ปังเลย
ด้านถอยเกี่ยววุ้นตั้งเกี่ยววุ้นตั้งเกี่ยววุ้นเกี่ยววุ้นตั้งเกี่ยววุ้นเกี่ยววุ้น เกี่ยววุ้นตั้งเกี่ยววุ้น
ปัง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 เลย ลุกไปต่อยไป โป่งเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จาน จาน โอ้จาน
น็อกแล้ว
จานเอาน้ำเลยน้ำเลย
น็อกแล้ว
เอาวิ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 
น็อกแล้วน็อกแล้ว นี่แล้วนี่แล้วโอ้โหโอ้โหเอ้ย
พี่หายใจไหม
ครับ
ตัวติดตาม
ครับ
ขอบใจมาก
เวลาเราเหนื่อยมากๆพี่เราอย่าเพิ่งนั่ง
นี่นะครับนี่คือสภาพของนักกีฬานะครับที่จะไปชกมวยนะครับผม ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับของนักกีฬา
ถอดฟันยางออกก่อนก็ได้พี่
ถอดฟันยางออกครับผม
หายใจไม่ทัน
ยังไงบ้างครับรู้สึกดีขึ้นไหมครับ
โอ้ เหมือนโผล่ขึ้นมาจากน้ำ
ครับผมบรรยายความรู้สึกให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่ารู้สึกเป็นไงบ้าง ตอนนี้นะผมก็ อย่างที่เห็นนะสภาพก็คือไม่พูดแล้วนะครับผมก็เพราะว่าเหนื่อยหูอื้อ ไม่ได้ยินอะไรแล้ว ไม่สามารถพูดเป็นประโยคได้ครับพูดได้เป็นคำ ใช้ภาษามือแทนแล้วครับ
ภาษาอะไร
แปล
ตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงมากขึ้น ผม ฮุกซ้ายฮุกขวาเขา แล้วก็เขาเนี่ยเขาหมัดค่อนข้างเร็วนะครับผมแล้วก็เพราะว่า ไม่ห้ามกูหน่อยเหรอ
ไม่ห้ามกูหน่อยเหรอ
ห้ามกูหน่อยนึง
พอ
พอเถอะ
โอเคครับผม ก็ จบไปเรียบร้อยครับเมาหมัดกันไป นะฮะ ก็มา test ฟันยางนะฮะก็เป็นอุปกรณ์อีกอุปกรณ์หนึ่งที่ช่วย save เราได้นะเวลาที่เราออกกำลังกายแบบกีฬาที่มันรุนแรงไม่ว่าจะเป็นต่อยมวยบาสยก weight พวกนี้ ก็ค่อนข้างจำเป็นนะฮะ สำหรับวันนี้ ผมคงต้องลาทุกคนเพียงนี้ก่อนนะฮะ ขอตัวไปหยอดน้ำเกลือที่โรงพยาบาลก่อน นะ เจอกันใหม่นะครับผม บ๊ายบายครับ
พักพี่